สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับนะจัดว่าที่เด็ดกันเลยครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับใครที่เข้ามาชมนะครับสำหรับเช้านี้บอกเลยว่านะครับนะคุณนะถือว่าโชคดีมากๆพี่นะครับ ถือว่าพี่ๆโชคดีมาก วันนี้ครับน้องมีนะครับนะฮะ วัตถุมงคลนะครับ พระหุรมารนะครับ แต่รุ่นนี้ผมไม่เคยเอามานะเพิ่งได้มาวันนี้แต่ผมได้มาจากการคัดนะครับ วันนี้ได้เลขสวยๆมาเลขหลักเดียวทั้งนั้นเลยนะพี่นะนะครับ เลขหลักเดียวกันเลยนะเป็นพระหุรมารนะครับ เป็นพระผงนะครับนะเป็นพระผง หลวงปู่ศิลานะครับที่อาจารย์โทพุทธาเสกรุ่นนี้ออกวัดแจ้งในครับนะนี่ฮะโอ้โหนะเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันพี่ชายนะครับกับพระหุรมารนะครับ วันนี้มีมาตก 20 รายการพี่ชายเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันครับ เดี๋ยวเริ่มจากรายการแรกครับ รายการที่ 1 กันเลยฮะ นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากรายการแรกเลยนะครับนะรุ่นนี้นะครับพุทธาภิเษกนะหลายเกจิอาจารย์ชื่อดังมากมายพี่นะครับนี่ฮะรายการนี้เลข code number ใน6หรือ9นะนี่ครับนะผมให้เขาติดมาเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับนะคัดมาแล้วพี่ชุดนี้นะครับ ไม่ต้องไปรุ่นเองนะครับ ไม่ต้องได้เลขสวยๆกันทุกคนนะฮะนี่ฮะได้เลขสวยๆกันทุกคนนะครับนะรายการนี้ฮะรายการที่1นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกเลยครับนะรุ่นนี้นะครับพุทธาภิเษกนะครับนะหลายเกจิอาจารย์ชื่อดังมากมายพี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกพี่นะนี่ฮะติดมาเลข6เลยนะครับ รายการแรกครับนะฮะเดี๋ยวผมนะฮะอ่าน รายการให้ดูพี่นะรายการนี้ครับเป็นเนื้อดินเผานี่ครับใต้อุโบสถมหาอุด300 ปีนะฮะตะกรุดทองนะครับ3ดอกพี่นะครับ รายการนี้นะครับนี่ เนื้อดินเผาดูนี่ฮะ คมคมพี่ชายนะครับนะ คมคมครับดูด้านหลังพี่ นะครับ นี่ฮะรายการที่1นะครับ นี่ฮะสวยๆนะรายการนี้ผมขอแบ่งปันให้พี่ๆนะฮะ นะครับรายการนี้ผมขอแบ่งปันให้พี่เนื้อดินเผานะขอที่250 บาทพอพี่นะวันนี้พิเศษให้นะพี่นะเลข6ด้วยนะครับ250 บาทพอพี่ใครสายเนื้อดินเผาบอกเลยว่าอีกหนึ่งรุ่นห้ามพลาดนะครับ เอาไปบูชากันพี่ชายนะครับรายการที่1ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับนะเป็นรายการที่2นะครับ รายการที่2นี่ครับนี่ เลข5ครับโค้ด5ครับนะคัดมาให้แล้วพี่ๆนะครับ โอ้โห นี่ฮะ นี่ฮะสวยๆครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อมหาเทพสยบไพรีฮะ ตะกรุดนะฮะทองสีทองนะครับ10 ดอกนะครับ ฝังก้อนทองตรงกลางนะครับนะหลังโรยแบงค์เสกอีกฮะ นี่ด้านหลังคมมากนะพี่นะ นี่ฮะนำเลิกนะครับ ย้ำว่าเป็นนำเลิกนะครับลืมแจ้งเลยนะครับ เป็นองค์นำเลิกนะพี่นะนี่รายการนี้ครับ สวยๆอย่างนี้พี่นะครับ สวยๆอย่างนี้ครับพี่ นะครับนี่ฮะ เลข code number หมายเลข5ด้วยนะครับนะผมขอด้วยฮะแบ่งปันให้พี่นะครับ องค์นี้นะครับ250 บาทเหมือนกันพี่รายการที่2นะครับ ต่อมารายการที่3เลข code number หมายเลข6ฮะ รายการที่3ครับรายการนี้ครับ นี่ฮะรายการนี้ครับเป็นเนื้อมหาเทพหัวใจหนุมานนะครับตะกรุดสีทองนะครับนะ10ดอกนะครับฝังแผ่นทองฝังเพชรนะครับฝังมุดนะนะฮะโรยตะไบทองครับนี่ โอ้โหพี่ดูปืนนะช่วงปืนนี่สวยมากนะครับนะฮะพี่ดูช่วงปืนนี่สวยมากครับพี่ นูนความละเอียดนะฮะรายการนี้นะครับนะมีทั้งโครสนะฮะมีทั้งปิดแผ่นทองมีทั้งฝังพลอยครับรายการนี้ขอ300บาทพอพี่นะฮะรายการที่3นะครับเลข code number สวยทุกองค์พี่เลขเดียวต่อมาเลยนี่ฮะเลขรองแม่ทัพเลยเลข2นี่ฮะ เลข2ครับนี่โอ้โหนะ รายการนี้ครับเนี่ยมีแต่สวยๆพี่ชายไม่ต้องห่วงครับวันนี้นะครับเช้าวันนี้บอกเลยใครได้เข้ามาชมนี่ไม่นะฮะโชคดีมากนะครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อมหาเทพนะฮะมหาปัตตภีสายฟ้าฟาดนะครับตะกรุดทองทิพย์นะฮะ10ดอกนะครับหน้าอกแผ่นทองฝังหมุดณคู่นะครับนี่ฝังหมุดณคู่นะครับนี่ เลขคนเบอร์หมาย2รองแม่ทัพพี่นะเปิดเท่ากันพี่ชายนะครับน้องขอที่300พอพี่วันนี้ นะมาแบ่งปันให้พี่นะครับโดยตรงพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่5รายการที่5มาเป็นเลข code number หมายเลข7ครับวันนี้คัดสวยๆมาให้พี่นะครับรายการนี้ครับเปิดออกมาฮะ รายการนี้เป็นเนื้อพลายผงธุลีนะครับนะฮะมหานุมาน7ตนนะครับตะกรุดทอง3ดอกป้ายรวยทองคู่นะฮะฝังแผ่นทองนะครับฝังแผ่นรวยทองคู่ครับนี่นะครับฝังเพชรฝังพลอยด้านหลังนะครับฝังบุญนะและโรยพลอยเสกครับนี่โอ้โห นะครับ ที่สุดพี่อีกหนึ่งรายการรายการนี้ก็สุดนะองค์นี้ก็ขอแบ่งปันให้พี่นะครับที่300บาทนะครับ300บาทครับพี่ชายนะครับนะรายการที่5ต่อมาครับรายการที่6นะฮะเลข code number หมายเลข6รายการที่6นะครับรายการที่6นะครับขออนุญาตนะครับ เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อก้นครกครับโอ้โหรายการนี้คลาสสิกมากนะครับว่านนะฮะและคุกว่านเรืองแสงด้วยนะพี่นะ นี่ฮะเนื้อก้นครกคุกว่านเรืองแสงนี่ เลข code number หมายเลข6นะตะกรุดนะฮะทองทิพย์8ดอกครับพี่แล้วก็ป้ายรวยนี่ฮะมีเงินทองคู่กันเลยนะรายการนี้ผมขอแบ่งปันให้พี่นะ280บาทพอพี่280บาทพอพี่นะสำหรับรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7เลข code number หมายเลข3นะครับ เลข7เลข code number หมายเลข3รายการนี้นะครับเป็นเนื้อผงดินลังต่อฮะต่อเงินต่อทองพี่ตะกรุดทองทิพย์เนี่ยฮะ10ดอกและฝังเพชรนะฮะ นี่ฮะเลข code number นี่ครับนี่ หมายเลข3นะฮะรายการที่7นะฮะเอาไป250บาทพอพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่8เลข code number หมายเลข4รายการที่8เลข code number หมายเลข4ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ รายการที่8นะครับรายการนี้เป็นเนื้อพระหุรมานนะฮะแสลงเพชรนะครับสะท้อนกับตะกรุด8ดอกนะครับฝังเพชรทองฝังเพชรฝังหมุดนะฝังแผ่นทองด้านหน้านี่ฮะด้านหลังคมๆนี้นะฮะรายการที่8เลขโค้ดเบอร์หมายเลข4ครับนำเลิกทุกองค์นะนำเลิกทุกองค์นะพี่นะนี่ฮะระบางองค์นี่ผมเปิดแทบจะเท่าทุนนะครับ นี่ฮะบอกเลยในคัดเด็ดๆมาให้พี่นะมีแปะเลขโค้ดหน้ากล่องคัดมาให้เลยนะครับไปต้องไปลุ้นกันนะเอาสวยๆมาให้เลยนะครับรายการนี้นะครับนะ200 เอ้ย300 บาทเหมือนเดิมนะครับ300 บาทเหมือนเดิมพี่จะรายการแบบ limited นะครับนำเลิกนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่9เลข code number หมายเลข5นี่ครับ รายการที่9ครับนี่โอ้โหรายการนี้ได้หน้ากากด้วยนะ รายการนี้เป็นเนื้อมหาเทพมนต์พระการนะฮะสยบภัยดีวินาศตะกรุดทองนะฮะที่10 ดอกนะฮะหน้ากากทองผิวลุ้งครับนี่ฮะหลังตะกรุดเงินคู่นะครับฝังเพชรแล้วก็มีนี่ด้วยฮะหน้ากากด้วยนะ หน้ากากหนุมานเป็นจักรเนี่ยฮะโอ้โหนี่คือว่าเป็นรายการพิเศษอีกหนึ่งรายการนะฮะเหมือนฝังเหรียญเลยนะครับนะฝังอยู่ด้านหลังอีกอันหนึ่งนี่ฮะ นี่ฮะสวยพี่นะรายการนี้ขอ400 บาทนะครับ400 บาทพอพี่นะรายการนี้ฝังจักรด้วยนะ นี่ฮะมันมีหน้ากากครอบอีกทีนะนี่ฮะรายการนี้ขอ400 บาทพอพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข5เลขสวยพี่ไม่ต้องห่วงนะครับต่อมาครับโอ้โหรายการนี้พี่ รายการนี้ก็ทีเด็ดเลยนะครับรายการนี้เป็นเนื้อขาวนะฮะผงลบกระดานเกจิดังนะครับนะฮะลงรักน้ำทองตะกรุดทองทิพย์4 ดอกโอ้โห พี่ดูด้านหลังครับนะเป็นรายการนำเลิกพี่ไม่ต้องห่วงนะครับบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มนะฮะสำหรับวันนี้นะเป็นรายการนำเลิกไม่ต้องห่วงพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข2รองไหมครับพี่ด้านหลังนะครับนะติดเต็มนี่หน้ากากเต็มฮะ นี่ฮะหน้ากากเต็มพี่องค์นี้นะถือว่า limited เลยนะครับขอ35พอพี่องค์นี้ขอ350 บาทพอพี่สำหรับรายการที่10นะครับต่อมารายการที่11เลข code number หมายเลข7นะฮะรายการที่11เลข code number หมายเลข7ครับรายการนี้เป็นเนื้อรวมพุทธคุณ นะครับเป็นเนื้อรวมพุทธคุณขอโทษพี่นะครับ นี่ฮะเนื้อรวมพุทธคุณนะฮะดำขาวเหลืองนะครับลายฟ้าฟาดโรยพลอยสาวหลงตะกรุดทองทิพย์นะครับตะกรุดสาวเอ้ยโทษพี่ตะกรุดสาวสับเงินทองนาคครับนี่นะครับเงินทองนาคนะครับเลข code number หมายเลข7นะฮะ นี่ฮะรายการนี้เอาไปวิชัยแบ่งปันให้หน้ากากนะขอ300พอพี่นะครับรายการที่11ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่12ฮะ โอ้โห บอกเลยวันนี้ที่เด็ดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาเทพนะฮะวานอนสยบนะฮะมานะฮะตะกรุดทองทิพย์นะฮะ6 ดอกฝังก้อนทองป้ายรวยเงินทองหลังโรยผงตะไบทองครับนี่ จัดเต็มพี่เลขคนเบอร์หมายเลข5นำเลิกฮะรายการนี้พี่นะนี่นะครับ สวยพี่ใครชอบองค์นี้นะขอ280 บาทพอพี่รายการที่12ฮะ ต่อมาครับรายการที่13เลขรองแม่ทัพฮะ13เลข code number หมายเลขรองแม่ทัพฮะ นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อมหาเทพราชันตะกรุด6ดอกฝังเพชรฝังหมุดนะหลังโรยตะไบทองครับ นะฮะนี่ฮะเลข code number หมายเลข2นี่ฮะ นะครับรายการที่13นี่ครับ สวยๆเลยนะรายการนี้เอาไปพี่250 บาทพอพี่รายการที่13นะครับต่อมารายการที่14นะครับเลข code number หมายเลข7เนี่ยนี่เขียนมาแล้วรายการที่14นะครับเลข code number หมายเลข7ครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อนะครับนะ สวหะนะตีเพชร หนุมานตะกรุดทอง8ดอกฝังเพชรทองฝังเพชรฝังบุญนะหลังฝังชานหมากตะกรุดเงินแท้คู่ครับ นี่ฮะ เลข code number หมายเลข7นะรายการนี้เอาไปพี่ชายนี่ครับจัดเต็มเลยนะเอาไป28พอพี่นะ280 บาทพอพี่สำหรับรายการที่14นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่15นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการไปรายการที่15นะครับเนี่ย มหาเทพเบิกเนตรเบิกฟ้ามหาสมุทรตะกรุดทองทิพย์6ดอกฝังก้อนทองหลังโรยพลอยเสกครับนี่ เลข code number หมายเลข3ครับรายการนี้25พอพี่250 บาทพอพี่สำหรับรายการที่15ครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับรายการที่16เลข code number หมายเลข2 16เลข code number หมายเลข2ครับ รายการนี้เป็นเนื้อมหาเทพหนุมานเบิกเนตรเบิกบารมีตะกรุดทองทิพย์10ดอก หน้ากากทองแดงมหาชนวนมวลสารหลังตะกรุดเงินคู่ฝังเพชรและก็มีนะฮะกงจักรอีกนะนี่ฮะ กงจักรอีกยังไงก็ท่วมครับนี่รายการนี้นะครับมีฝังเหรียญด้านหลังด้วยนะขอ350 บาทพอพี่ นะครับ350 บาทพอพี่นะครับรายการนี้นะครับ นี่ นะครับรายการที่16นะครับต่อมาครับรายการที่17ครับโอ้โห17รายการนี้สวยจัดครับ17รายการนี้สวยจัดครับรายการนี้เป็นเนื้อเนี่ยฮะหลังต่อเงินต่อทองโรยแบงค์เสกนี่ครับ ป้ายรวยนี่ครับนะมีทั้งสีเงินและทองนะครับโอ้โหนะองค์นี้สวย นะครับนะรายการนี้ใครรับนะแจ้งได้พี่นะครับดูแบงค์เสกแน่นๆเลยพี่นะแบงค์เสกแน่นๆเลยนะองค์นี้เอาไป300พอพี่หน้ากากสามกษัตริย์พี่เอาไป300 บาทพอพี่นะครับสำหรับรายการนี้นะครับนะนี่ นะครับ รายการที่17นะต่อมาครับรายการที่18นะฮะรายการสุดท้ายเลข code number ตอง5นี่ฮะ เลข code number ตอง5ครับพิเศษนี่นะครับรายการนี้นะฮะถือว่าที่เด็ดเลยนะมาปิดท้ายให้นะครับรายการนี้เป็นเนื้อเซอร์ไพรส์นะครับเนื้อทองเหลืองเถื่อนหลังแบบนะฮะจะสร้างเพียง10องค์ในโลกจะสร้างเพียง10องค์ในโลกครับเลข code number หมายเลขสวยครับนี่ฮะตอกน้ำเรื่องนี้นะเลข code number ตอง5ครับ นะฮะเนื้อทองเหลืองเถื่อนหลังแบบเซอร์ไพรส์พิเศษสร้างแค่10องค์ในโลกนะครับวันนี้ผมมาแบ่งปันให้นะครับตามที่บอกนะครับองค์นี้นะใครรับแจ้งได้เลยนะครับองค์นี้ผมขอนะครับนะที่900 บาทนะครับ900 บาทจบให้ครับนะรายการนี้นะฮะย้ำนะฮะอีกครั้งนะครับว่ามีแค่10เหรียญองค์นี้นะฮะรับองค์นี้900 บาทผมมีของแถมให้อีก2รายการนะครับผมมีของแถมให้นะครับเดี๋ยวลุ้นเอานะครับผมมีของแถมให้แล้วถือว่าเป็นสัมมนาคุณพิเศษแล้วกันนะครับองค์นี้900 บาทนะครับนะฮะสำหรับวันนี้ครับนะมีแบ่งปันให้พี่นะครับนะทั้งหมด18รายการนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ทุกท่านติดตามนะครับขอบคุณมากๆครับ